สวัสดีครับ พบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีรายละเอียดดังนี้ครับ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชราโรงสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญ เพื่อทำหน้าที่พิจารณาเสนอความเห็นชอบเกี่ยวกับมาตรฐานและความเป็นธรรม และผลการประเมินผลการปฏิบัติราชการของข้าราชการพลเรือนสามัญ เพื่อให้มีกลไกสนับสนุนความโปร่งใส และเป็นธรรมในการประเมินผลการปฏิบัติราชการ ณ ห้องประชุมศรีปราชญ์ชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางวชิราภรณ์ อมาตยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธาน วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอัชราโรงสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ก็ร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนากุดลอกคลองวังกรูด เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ คลองวังกรูด หมู่ที่สี่ ตำบลท้ายสำเภา อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชายลีลาน้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธี การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในงานประมงทะเลแบบปมหนึ่ง โดยตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบคัดกรองเพื่อหาข้อบ่งชี้จากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการตามกลไกการส่งต่อระดับชาติแบบคกหนึ่ง มีสถานประกอบกิจการจำนวน สิบสาม แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบแปด คน เป็นสัญชาติเมียนมา สิบเจ็ด คน และสัญชาติกัมพูชา หนึ่ง คน ลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินจำนวนห้าราย เป็นเงินรวม หนึ่งแสนสามร้อย บาท ได้แก่ เงินค่าจ้างในการทำงาน ค่าชดเชยการเลิกจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และเงินประกันในการทำงาน ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานเร่งรัดดำเนินการวินิจฉัยให้แล้วเสร็จโดยเร็ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ